ดีเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆไม่ใช่เพื่อ คนใดคนหนึ่งไม่ใช่เพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นเพื่อคนไทยทั้งประเทศเลยภารกิจที่หนึ่งบดินทร์มาทำในวันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันครับทุกคนครับ สาธุครับ พระอาจารย์ท่าน เมตตามากเลยมาจุดเทียนให้ด้วย เพื่อนๆทุกคนครับวันนี้หนึ่งบดินทร์มาถึงจังหวัดน่านประมาณหกโมงเกือบทุ่มหนึ่ง
วันนี้เรา
แล้วก็ได้ทราบข้อมูลจากทางจังหวัดน่านนะครับบอกว่าก่อนหน้านั้นไม่มีฝนตกเลยเชื่อไหมว่านี่นี่คือฤดูอะไรฮะมันยังไม่ใช่ฤดูฝนนะแต่ฝนตก
ฤดูหนาว
เพื่อมาสักการะ
หนาวเลยเลย
นะครับแล้วก็มาเก็บข้อมูล
ลมอย่างนี้
ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารเพื่อที่เราจะได้ทำโปรเจกต์
แต่นี่
ก็คือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุด ในชีวิตหนึ่งบดินทร์เลยอีกหนึ่งโปรเจกต์เดี๋ยวเป็นโปรเจกต์อะไรเดี๋ยวเราจะติดตามกันเป็นระยะระยะเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน สิ่งแรกที่มาถึงที่นี่เราต้องมากราบสักการะก่อนโดยเฉพาะเริ่มต้นที่นี่ครับ พระธาตุช้างค้ำวรวิหารนี่ครับ
นะหนึ่งบดินจุดเทียนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจุดธูปแล้วปักด้านหลัง เอามาถือนี่คนเนี่ยถือก่อน
ตั้งไว้ข้างไหน
เดี๋ยวธูป ธูปและอธิษฐานอันนั้นรับ อธิษฐาน สารีริกธาตุ เท่าบาทนะแต่เรามองขึ้นไปมันที่ฉัตรที่สีแดง จะเป็นเพชรนิลจินดาเป็นของล้ำค่าตลอดจนเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าส่วนไหลไม่ปรากฏ อยู่ข้างบน รับมาจากสุโขทัย สมัยก่อนน่านกับสุโขทัยจะเจริญสัมพันธ์ไมตรีระหว่างเมืองต่อเมือง อยู่ข้างบน เป็นเจดีย์ชัยนะตรงนี้เขาเรียกเจดีย์ชัยชนะชนะ เป็นเจดีย์ชัยชนะ ระหว่างพม่า กับ น่าน พม่ายกทัพมาตีเมืองน่าน แต่เขามาเยอะน่านไม่ได้ตั้งตัว ก็เลยเจรจาว่าเราเป็นเมืองพุทธเหมือนกันไม่ควรจะลบลาฆ่าฟันกัน เราควรจะมารบกันแบบธรรมะธรรมะนั่นก็คือสร้างพระธาตุแข่งกันใช้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนถ้าใครเสร็จ ก็ถือว่าฝ่ายนั้นชนะ ดังนั้นทางนู่นเขาสร้างนอกกำแพงเมืองไปก็คือวัดสวนตาล พม่าก็สร้างจริง ปั้นอิฐขุดเผาอิฐก่อ อ่าเพราะเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน
อืม ครับ
ทางนี้ใช้ระบบสีถนนชัย เอาไม้ไผ่เนี่ยมาสานเป็นวงกลม
ครับ
อ่าลดหลั่นกันขึ้นไปตามลำดับเอาช้างไปขนเอาทรายที่ท่าน้ำประตูด้านใต้ท่าน้ำน่านนะ ขนทรายเต็มชั้นแรกก็เอาวงกลมไม้ไผ่ขึ้นต่อชั้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าขึ้นก็แหลมขึ้นไป
ดูเป็น อ๋อ ดูเป็นพระธาตุสมบูรณ์เลย
อ่าเสร็จแล้วก็เอาผ้าขาวห่อหุ้ม
ครับ
ห่อหุ้มเสร็จแล้วก็สัญญากันบอกว่าถ้าฝ่ายไหนเสร็จให้ยกฉัตรแล้วก็ตีฆ้องชัย นะพอทางนี้ใกล้รุ่งสว่างก็ยกฉัตรตีฆ้องชัยทางนู้นได้ยินก็ส่งทูตมา
อ๋อ ครับ
เข้าแค่อยู่ประตูเมืองไม่เข้ามาสำรวจ
ครับ
เห็นตั้งตะหง่าขาวตั้งตะหง่า
ทำเสร็จแล้วนี่
ทำเสร็จแล้วไปรายงานทางแม่ทัพของเขาบอกว่าทางนี้เสร็จแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
ทางนั้นก็ยกทัพกลับ
ขนลุก
นะยกทัพกลับ
เออครับ
ก็ถือว่าเราไม่เสียเสียแผ่นดินให้กับ
แผ่นดินครับ
ให้กับพม่า
สาธุ
รักษาถือว่ารักษาแผ่นดินไว้
ครับ
ที่สุดมาเมื่อเขากลับไปแล้วผู้ครองนครน่านก็เลยลองไปดูกลับไกลหรือยังไปไกลหรือยังเขาไปไกลแล้วก็ รื้อตรงนี้ออกแล้วก็สร้างจริงขึ้น และนึกถึงว่าช้างนี่มีบุญคุณคำว่าช้างค้ำคือไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า
อ๋อ ครับอ๋อ ครับอืม
นะไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า
ครับ ครับ
แล้วก็ จะตรงนี้เดี๋ยวจะให้ไปตีฆ้องชัยนะชัยชนะ
ครับ ครับ
เนี่ยมัน
ครับ
ทำไมที่อื่นเขามีระฆังเต็มหมด
ล้อม
อ่าล้อมแต่ทำไมตรงนี้มีแต่ค้อง บุยบุยบุยอันนี้ก็คือค้องชัยชนะ
<chuckles> อ๋อ
อ่าเราอันดับแรกเนี่ย พระธาตุนี้จะมีนามมงคลอยู่สอง หนึ่ง เป็นพระธาตุแห่งชัยชนะ สองเป็นพระธาตุคำว่าค้ำค้ำในที่นี้คือค้ำไม่ให้ตกค้ำจุนไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นพม่าก็คือค้ำชูชีวิต
ค้ำชูชีวิต
แอบ ชัยชนะอันดับแรกก็คือชัยชนะกิเลสตัวเองก่อนตอนนั้นก็จะชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ดังนั้นมีนามมงคลอยู่สองอย่าง
สาธุครับ สาธุ
ชัยชนะกับค้ำชูชีวิต
ครับ สาธุครับ โอ้โฮ ครับเพื่อน
เป็นนามที่
ๆ ครับ
พระธาตุนี้ไม่ใช่ว่าเจาะจงว่าเป็นพระธาตุปีนั้นปีนั้น ทุกคนไหว้ได้หมด
อ๋อ ได้หมดครับผม
รวมรวมพล
โอ้ครับเนี่ยครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมว่าทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วคงจะกระจ่างนะครับ แล้วก็รู้สึกรักนะครับ โอ้ท่านปกป้องผืนแผ่นดินเราอ่ะ
เขาจะมาแต่ง
เพราะฉะนั้นเราในฐานะลูกหลานของประชาชนคนไทยครับ ไม่มากราบสักการะไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็เชื่อว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตีของชัยแล้วนะชัยชนะแล้วนะ
<laughs> โอ้โห
ชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง
สร้างเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งวัน เพื่อให้คือสร้างเร็วแล้วก็เพื่อให้
อธิษฐานอะไรได้ดังใจทันใจหนึ่งเคยเป็นที่มาของพระเจ้าทันใจทางเหนือเขาจะเรียกว่า
อธิษฐานได้ทันใจ ขอว่า เป็นทันใจที่ที่อาจจะมีที่มาที่ไปแตกต่างกัน
ใช่
แต่ของที่นี่คือ อธิษฐานวันนี้ <laughs> ได้ผลวันนี้
เอออ่าอยู่ในร่มกัน